อ่าแล้วสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมสงครามส่งด่วนนะครับผมนะสงครามส่งด่วนของเราเนี่ยมันไม่ใช่พัสดุนะแต่ว่ามันคือระเบิดนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดกับคนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน คนนะนะพร้อมกับระเบิดเพียงหนึ่งอันไม่ใช่หนึ่งอันดิมันน่าจะมีเยอะมากๆเลยแหละเอาล่ะทุกคนเรามาเอาใจช่วยกันด้วยว่าเราจะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่าแต่ทำไมฉันไม่ได้เล่นวะเนี่ย อ๋อเขากำลังวาร์ปไปทีละคนใจแล้วใจร้อนไงเออนี่ไงเรามาวาร์ปมาแล้วก็พร้อมกับน้องสายเดี่ยวสุดเซ็กซี่เนี่ยนะสวัสดี เอาละวันนี้เรามาดูกันสิว่าเราจะรอดหรือจะอ่ะฝากฝากเอาเอาเดี๋ยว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 อาแจก เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาระเบิดไปเออเอาระเบิดไปฉันไม่อยากได้ฉันไม่ต้องการนี่เห็นไหมก็คือคนที่มีระเบิดเนี่ยเขาจะมีแสงสีแดงๆอยู่รายรอบตัวคนนี้ก็จะเป็นพวกสังคมรังเกียจนะทุกคนนะคือแบบไม่มีใครอยากเข้าใกล้นั่นไงบึ้มบัมไปแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าพวกสังคมรังเกียจนี่นี่นะแบบเฮ้ยเอาไปฉันไม่เอาเอาไปฉันก็ไม่เอาเหมือนกันอ่ะเอาเออเอาโอ้โห เกมอื่นอาจจะแย่งกันใช่ไหมแต่เกมเนี้ยบอกเลยว่าไม่ต้องแย่งกันเนาะได้ทุกคนโอ้โหบึ้มตัวกระจายเออมันอยู่ไหนอ๋อ ลังโอ้โหยืนเพลิน เอ เอฟ เค หรือเปล่าน่าจะ เอ เอฟ เค นะน่าจะไม่มีนี่ไงนี่ไงอยู่กับเราเราก็วิ่งเลยครับวิ่งเลยแอนเอาไปเอาไป <laughs> เอาไปฉันไม่อยากได้นะ วิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยเราต้องใช้สเต็ปในการจุกด้วยเวลาพอมาเนี่ยแต่ว่ามันลื่นนิดนึงนะทุกคนนะคือมันจะมันจะ มันมันมันจะบังคับยากนิดนึงอ่ะเออบึ้ม กระจายมาพนม เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะรอดด้วยกันหรือเราจะตุเย่ด้วยกันนะนะ อ่าน่ะเฮ้ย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 เออฝากกันไว้อย่างนั้นแหละฝากเอาไว้ในกายเธอมามาแล้วมันมามันมันมาแล้ว โอ้โหแล้วมาจับตาดูกันสิว่าสองคนนี้เขาจะเป็นยังไงกันอ่าส่งไปส่งมาแล้วอ่าจุกจุกนี่ไงสเต็ปเทพไอ้ฉันไม่เอาฉันก็ไม่เอาเหมือนกันเลยฉันเดินตามเออเออบึ้มไปเลยเฮ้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 ยเล่นเพลินเล่นเพลินดูเพลินโอ้โหตอนนี้เหลือประมาณสิบเก้าคนสุดท้ายแล้วทุกคนมาแล้วเงี้ยวเอาไปฉันไม่อยากได้ฉันก็ไม่อยากได้เหมือนกันไม่ผมผมก็ไม่อยากได้ครับพี่ผมก็ไม่อยากได้ไม่ต้องมาให้ผมมา โอ้เตือนผู้เข้าเส้นผู้เข้าเส้นชัยคือเขารอบมาแหละนะคือแปลไทยยังไงให้งง อ๋อจะมีอุกาสบาทโอ้โหอุกาบาตเฮ้ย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 ไอ้จุกจุกจุกเอาไปเอาไปเอาไปฉันไม่อยากได้ ไม่อยากได้ เออเออ โอ้หยอกตอนนี้หยอกเฉยๆเออจะไม่ได้เอาจริงสักหน่อยนะทุกคนนี่เกมก็จะเป็นประมาณนี้นะเรามาดูว่าใครจะชนะหรือเปล่าอาละทุกคนเราก็เดินทางมาสู่รอบสามคนสุดท้ายนะเราเอามาใจช่วยเอามาเอาใจช่วยเลยวะเรามาเอาใจช่วยสามคนนี้กันดีกว่าว่าใครจะอยู่ใครจะไปดูดูโอ้โห step step เขาเล่นอย่างนี้กันหรือเปล่า step เทพคนนี้ก็จุกไปเรื่อยๆจุกไปเฮ้ยเอาไปไม่ฉันไม่อยากได้เธอเอาไปเลยไม่อันนี้แบ่งกันแบ่งกันสิคนไทยต้องแบ่งกันเออ ฉันไปคุยกับรากมะม่วงเลยอ้าอุ้ยระเบิดระเบิดเอาไปฉันไม่อยากได้ไม่เอาไม่ต้องมาให้ฉันเออเอาไปเด้เอาไปแบ่งกันแบ่งกันไม่ไม่ฉันไม่เอาเฮ้ยแบ่งกันดิเฮ้ยเฮ้ยฉันจะไม่อยากถือคนเดียวเออเธอก็แบ่งไม่ไม่ฉันไม่เอาเอาไปไปเอาไปเอาคืนไปเอาคืนไปเออว้าว โอ้โหเป็นเกมที่ไม่มีใครอยากได้เลยก็ว่าได้นะครับทุกคน <laughs> เอาละทุกคนรอบนี้ฉันจะเอาจริงเอาแท้เดี๋ยวฉันจะทำการล็อก shift shift lock ด้วยนะเผื่อฉันจะจุกเก่งขึ้นนะเพราะเมื่อกี้มันอ่ามันไม่ไม่ได้ shift lock ไงนี่นี่เอาเลยเราดูส้มระแดงแวงหลอนอ่ะไม่ใช่ส้มระแวงแดงหลอนเอาแวงแดง อ่ะไปเอาไปอ่ะไม่ไม่ฉันไม่เอาเอาขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะ เออบึ้มเย่ เออเราอยู่คนเดียวสักพัก ไม่ต้องไม่ฉันไม่ต้องการสังคมแต่ฉันต้องการฉันต้องการอยู่คนเดียว โอ้ไปแล้ววิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตึมเฮ้ยเอออีหนูอีหนูไม่ต้องให้พี่พี่ไม่อยากได้น้องพี่ไม่อยากได้เออเออเออเฮ้ยมีคนเนียนเฮ้ยมันมีคนเนียนเอ้ยหมุนหมุนเออหมุนงงตึงงงงงมันไก่ตาแตก อ่าอยู่ไหน โอ้ยเดี๋ยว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 ระแวงระแวงซ้ายระแวงขวาไปหมดเลยคือคือเราจะต้องทำยังไงดีเนี่ยเราเนียนเนียนโอ้ไม่ไม่เนียนว่ะ โอ้โหนี่หมุนได้ สวยละ สวยละหมุนได้โอ้โห ไปครับเราต้องอยู่กันเยอะๆเฮ้ยจริงๆเราถ้าเราอยู่เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ดีนะเพราะถ้าเกิดว่าเรามีเราก็โยนให้แล้วก็วิ่งหนีไปเลยกันนะเฮ้ยเป็นไงฉลาดไหม ฉลาดเรื่องโง่เนี่ยฉลาดจังเลยเอาไม่ใช่ ไปไปโอ้ยนี่หมุนเร็วหมุนติ้วติ้วติ้วเลย โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยตรงนั้นมันมีสองคนมันกำลังวิ่งชนกันเอ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้เฮ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้เฮ้ยอ๋อ นี่ โอ้โห เออเป็นไงน้องเป็นไงเออถ้าเราไม่อยากได้ไม่ฉันก็ไม่อยากได้เหมือนกันอ้าววิ่งไปเลยแจกจ่ายให้ทั่วให้ทั่วทุกคนเออเออสปาร์ตโกกเลยครับอะไรคือสปาร์ตโกกนั่นน่ะสิแล้วก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเออตื่ม เออโอ้โหตอนนี้เราได้ไปรอบต่อไปแล้วนะทุกคนตอนนี้น่าจะเหลือเออบอมแค่หนึ่งอัน ไม่ แอ <laughs> โอ้ยวิ่งสวนวิ่งสวน มาไม่ต้องมายุ่งโอ้ถ้าเกิดว่าเรามาโดนตอนจังหวะที่มันหมุนแล้วเราอยู่คนเดียวเนี่ยคงจะโคตรจะซวยเลยนั่นนะ ไม่ไม่อย่ามาใกล้ฉันนะเฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าเราก็เป็นพันธมิตรกันได้นะเราก็อยู่กันอย่างนี้ก็ได้นะคือเออเดี๋ยวเดี๋ยวสาวนั้นจะมา เออ เออสาวน้องสาวทางนี้น้องสาวน้องสาวทางนี้พี่ก็เออ เออ โอ้ยไอ้สาวนี่นะไปไม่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 แล้วเว้ยไปแล้วเว้ยอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่อยากยุ่งกับใคร อย่ามายุ่งอ๋ออ๋อ เขาเรียกว่าจุกหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออเออเรียบร้อยโอ้ยน้องสาวน้องสาวพี่ไม่อยากได้พี่ไม่อยากได้เฮ้ยไม่อยากได้เออแต่ไม่ต้องแบ่งแบ่งกัน แบ่งกัน แบ่งกันได้อ๋อเออเอาเอาเอาไปเอาไป เอาไปอ่านอ่านหลบหลบหลบเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ยขนาดจุ๊บเป็นวงกลมซะเนี่ยยังซีหมองเถงเก่งเหลงกงหลงเลยอ่ะ โอ้อะไรครับเนี่ยโอ้อันนี้เกมน่าจะเป็น map Squid Game ทุกคนนะเราที่อยู่ในในในเกมอ่ะเออโอ้โห หาคนยาก ปกติมันก็หายากอยู่แล้วนะอันนี้มันหา เหมือนซูเปอร์เก้น้องสาวคนนั้นยืนทำอะไรน้องทำทำอะไร เออวิ่งเอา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 อยู่เฉยๆเอาไปฝากหน่อยฝากหน่อยนะฝากถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเอาคืนโอ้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  โอ้โหโอ้โหมีมีหลายฝั่งวิ่งหนีดีกว่าเออเอาตรงนี้มันแอบได้ แอบ แอบเลย <laughs> อ๋อ อ๋อ เนียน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 ไปครับ ในขณะที่คนอื่นเขาหากันให้ควักนะแต่ว่าเรามาเนียนโอ้โหเนียนกันสี่คนห้าคนไอ้คนนี้กำลังหาสวยแล้วสวยแล้ว <laughs> เอ้ยเอาไปเอาเอาเอามาอยู่ที่ฉันได้ไงเอาเข้ามุมนี้เลยกันเข้ามุมนี้เลยกัน <laughs> โอ้ยโอ้ยคนสวยโอ้โหบึ้ม โอ้ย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 ไม่เอาฉันไม่อยากได้เอาไปเลยเอาไปเลย เออไปเลยไปเลยเออเดินไปดูโอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ฝั่งนี้ก็มาฝั่งนี้ก็มีฝั่งนั้นก็นาโอ้โหโอ้โหมันเยอะโอ้ยเยอะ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 เกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย บึ้ม บึ้มเออเออโอ้โห โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ตรงที่โอ้ย น้องสาว น้องสาว โอ้โหมาแล้วมาแล้วแอนจุก จุกหลบหลบไปดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเราไปแอบตรงไหนนะ โอ้ไม่ได้มันมันอยู่ทุกทิศทุกทางเลยทุกคนมันอยู่ทุกทิศทุกทางเลย โอ้โอ้โอ้ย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  อ๋อมันจะปิดประตูเรื่อยๆอันนี้ปิดประตูแล้วตรงนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปฝากถือฝากถือหน่อย อ้าวเดี๋ยวมามาอยู่กับฉันได้ไงอยู่กับฉันได้ไงโอ้แย่ละแย่ละแย่ละฉันจะด้องอีกรอบนึงฉันจะด้องอีกรอบนึงงั้นเหรอเฮ้ยเอาไปเออเอาไปเอาไปฝากโอ้โหเกือบโอ้โหเกือบไปโอ้โหนั่งแอบแอบแอบเลยแอบถึงกับต้องแอบ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเหลือสี่คนโอ้โห เหลือสี่คนสุดท้าย เฮ้ยเราแอบเลยเราจะ มาตรงนี้เฮ้ยมันมามันมาตรงนี้ มาตรงนี้เฮ้ยจุกจุกจุกหนีจุกหนีจุกเอาเอาเอา เอาคืนไปอ๋อ อ๋อเอาคืนไป <laughs> ดูดูดูอ๋ออ๋อ ตึมเอาเอาเอา โอ้ยได้แค่อันดับสี่เองทุกคน โอ้อันนี้ต้องมาชิงกันอีกแล้ว โอ้ย โอ้อ่ะอ่ะอ่ะฝากถือหน่อย มีแต่คนไม่อยากได้เกมนี้เกมนี้ คืออะไรครับเนี่ยเออเออเออ ไปไป สาวน้อยสู้เขา เออเออผมขาว ไปเอาละอืมจุกจุกสลบจุกสลบ อ๋อฝากถือหน่อยนะคะอ๋อไปเลยค่ะอ่านี่นะคะเอามันโยนได้เหรอ เฮ้ยมันมี skill การโยนเหรอเออน้องสาวชนะอีกแล้วนะครับผมโอ้โห เออเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็สามารถเข้ามาได้นะทิ้งชื่อเกมไว้ด้านล่างแล้วนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเกมอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามพวกเราไว้ด้วยคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ตื่นมาเช้าเช้าจะเปิดดูเลย Area สองหนึ่งหนึ่งสองพาไปสนุกเอ้ยมีความฮากับคู่หูคู่ใจลุยโลกเกมไปไม่มี